สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่า PAX2S ของ Redlion กันนะครับ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างนะครับ เปลี่ยนสีนะครับของลาย1นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ เปิดใช้บรรทัดที่2นะครับ ก็คือลาย2นะครับ ให้เป็น set point นะครับ โอเคนะครับ การเข้าตั้งค่าโปรแกรมนะครับ ก็คือกด P 1 ครั้งนะครับ กด F1 ให้เจอคำว่า Display นะครับ กด P ครับ Display นะครับ ขึ้นลาย1นะครับ ผมกด P ครับ Color นะครับ ตอนนี้นะครับลาย1เนี่ย เราต้องการให้เป็นสีอะไรนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยโดยการกด F1 นะครับ จะมี3สีก็คือสีแดง สีส้มนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้เป็นสีส้มนะครับ จากนั้นผมกด P ตกลงครับ แล้วก็กด D ออกนะครับ โอเค บรรทัดบนตอนนี้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีส้มแล้วนะครับ จากนั้นผมจะไปเปิดลาย2นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้นะครับ ให้เป็น set point นะครับ ให้เป็น set point นะครับ ผมต้องการโชว์ค่า set point นะครับ กด P 1 ครั้งครับ กด F1 ให้ไปที่ display เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกด P ครับ Display จะขึ้นคำว่าลาย1นะครับ กด F1 1 ครั้งนะครับ ให้เจอคำว่าลาย2นะครับ จากนั้นกด P ครับ Access นะครับ ให้เลือกเป็น Yes นะครับ กด F1 1 ครั้งนะครับ จากนั้นกด P ครับ ในฟังก์ชันตรงนี้นะครับ มันจะถามเราว่าเราต้องการเปิดโชว์อะไรนะครับ Input สังเกตว่าตอนนี้ลาย2เนี่ยโดนล็อกไว้นะครับ Input ผมไม่เอานะครับ ผมไม่โชว์ Gross ผมไม่โชว์นะครับ Tare ผมไม่โชว์นะครับ ผมต้องการโชว์ set point ที่1นะครับ ก็คือ S1 นะครับ ผมกด P ไป ผมเจอคำว่า S1 แล้วนะครับ ผมเลือกกด F1 1 ครั้งนะครับ ผมเลือกให้เปลี่ยนเป็น delete นะครับ ก็คือ dr นะครับ d-read นะครับ จากนั้นผมกดตกลงครับ จากนั้นผมกด D ออกครับ โอเคนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับลาย2เราเห็นเป็น S1 แล้วนะครับ ก็คือค่า set point นะครับ ค่า set point ที่1นะครับ เป็น 100 นะครับ บรรทัดบนก็คือค่าน้ำหนักจริงนะครับ ที่เราชั่งได้นะครับ 5 กิโลนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาครั้งต่อไปนะครับ จะสอนวิธี การตั้งค่านะครับ ตัว Output กันนะครับ Output ที่เป็นรีเลย์หรือ 420 นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ